สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ วันนี้ได้ได้นำธรรมบททางแห่งความดี ว่าด้วยเรื่องตัณหา หัวข้อ ตัณหาเหมือนเถาวัลย์ เขียนโดยอาจารย์วศินทร์อินทศักดิ์ค่ะพระพุทธภาษิต มนุสสัตปะมะตัจจาริโน ตัณหาวัฏฐติมาลุวาวิยะ มาโวนโลโสโตวะ มาโรพันชิปุนนัปปุนัง คำแปล ตัณหาอันเป็นประดุจเถาวัลย์ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้ประมาท เขาย่อมเร่ร่อนไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ ดังวานรปรารถนาผลไม้ โลดไปในป่าฉะนั้น ตัณหาอันลามกนั้น แผ่ซ่านไปในอารมณ์ต่างๆในโลก ย่อมครอบงำบุคคลใด ความโศกทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลนั้น ดุจหญ้าคมบางได้ฝน แต่ผู้ใดย่ำยีตัณหาซึ่งเป็นของเลวทราม ยากที่ใครในโลกนี้จะล่วงไปได้ ความโศกทั้งหลายย่อมตกไปจากผู้นั้น เหมือนหยาดน้ำตกจากใบบัว เพราะฉะนั้น เราขอบอกท่านทั้งหลายที่มาประชุมกันณที่นี้ว่า ขอความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลาย จงขุดรากแห่งตัณหาเสีย ประหนึ่งผู้ต้องการหญ้าแฝก ขุดหญ้าคมบางเสีย มารอย่าระรานท่านทั้งหลายบ่อยๆ ดุจกระแสน้ำระรานไม้อ้อฉะนั้น อธิบายความ ตัณหาที่ท่านว่าดุจเถาวัลย์นั้น เพราะเกิดขึ้นเกี่ยวพันรึงรัดบุคคลให้ไม่สามารถเจริญได้ ตัณหาเจริญมากขึ้นเพียงใดในบุคคลใด บุคคลก็ต่ำทรามลงเพียงนั้น เหมือนเถาวัลย์เจริญมากขึ้น รวบรัดต้นไม้ให้ไม่เจริญเติบโต และอาจทำให้ต้นไม้ตายไปในที่สุด ตัณหาเช่นนี้ย่อมเจริญขึ้นแก่บุคคลผู้ประมาท ตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้น เพราะอาศัยทวารทั้งหกและปิยรูป สาตรูป บุคคลผู้มีตัณหาเป็นคติ คติหมายถึงทางดำเนิน ย่อมเร่ร่อนไปในภพน้อยภพใหญ่ เพราะเป็นตัวนำ เหมือนวานรปรารถนาผลไม้ โลดไปในป่า วางกิ่งนั้นจับกิ่งนี้ วางกิ่งนี้จับกิ่งโน้นไม่หยุดหย่อน ตัณหาก็เหมือนกัน ซ่านไปในอารมณ์ต่างๆในโลก ตัณหาที่ซ่านออกไปรับอารมณ์นี้ ท่านเรียกว่าวิสัตติกา ได้แก่ตัณหาอันซ่านไปในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ โดยอาศัย ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ส่วนตัณหาอันเป็นมูลแห่งวัฏฏะ เรียกว่าวัฏฏมูลกตัณหา ท่านเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ตัณหานุสัย ตัณหาทั้งสองประการนี้ ครอบงำผู้ใดอยู่ ความโศกย่อมติดตามผู้นั้นตลอดไป ตัณหานั้นย่ำยีผู้ใดไม่ได้ ความโศกย่อมตกไปจากผู้นั้น เหมือนน้ำตกจากใบบัวไม่ติดใบบัว เพราะฉะนั้น พระองค์จึงตรัสสอนให้ละตัณหาเสีย ให้ขุดรากแห่งตัณหาเสีย วิธีขุดรากแห่งตัณหา คือการตัดอารมณ์ที่มากระทบไว้เพียงผัสสะ ไม่ให้อภิชฌาหรือโทมนัสเกิดขึ้นครอบงำใจได้ เมื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็น ฟังก็สักแต่ว่าฟัง ไม่ให้เกิดตัณหาอุปาทาน เพราะการได้เห็นได้ฟังนั้น อย่างนี้เรียกว่าตัดรากแห่งตัณหาได้ มารกล่าวคือกิเลสย่อมไม่อาจระรานบุคคลเช่นนั้นได้ ส่วนบุคคลผู้ไม่เป็นเช่นนั้น มารย่อมระรานได้เหมือนกระแสน้ำระรานซึ่งไม้อ้อที่อยู่กลางกระแสน้ำ